สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับคุณเขานะครับผม
ขวัญข้าวค่ะ
โอเคครับผมวันนี้เราก็มาทายเพลง เกือบพูดอุลตร้าแมนแล้วน่ะ <laughs> ทายเพลงคาเมนไรเดอร์นะครับผม ก็วันนี้ก็เหมือนเหมือนกับเพลงอุลตร้าแมนเลยครับผมที่เราจะเปิดเพลงให้ฟังนะครับผม แล้วก็ปิดเพลงแล้วก็ทายนะครับผม โอเคไปเริ่มกันเลย เพลงมา
เป็นการประชันระหว่างสองคนนะครับ จัดไป
อ๋อวิสาท
ขวัญข้าวหนึ่งคะแนน
<laughs> กำลังจะพูดอ่ะ
จำได้เหรอเข้าฟังฟังบ่อยไอไอ intro นี่รู้ทันทีเลย
ต่อไปเลยครับ
เหมือนเพลงตอนที่เราเล่น
เอากลางๆหน่อย เอาเอาสักกลางๆหน่อย
ขอกลางๆใช่ไหม
ขอกลางๆ เพราะว่านี่ intro
เอ้ยคุ้นๆนะ
นี่มันแม็กไม่ใช่ เอ้ย นี่มันเน็กซัสไม่ใช่เหรอ อุลตร้าแมนเน็กซัสอ่ะ
ก็ว่าทำไมมันคุ้น
จะเอามาหลอกเหรอ จะเอามาหลอกเหรอจะให้สับสนระหว่างอุลตร้าแมนกับคาเมนไรเดอร์เหรอ
มันเป็นมุกครับมันเป็นมุกเฉยๆนึกว่าจะงงสับสนกันอ่ะ ไปครับ
ไกโม
ถูกต้องนะครับ
ๆอ๋อเหรอเป็นมุกเหรอ
เออเมื่อกี้เพลงมันขึ้นมาแต่แกว่าไกโมอ่ะ
เพลงไกลมุกไกลมุก อ๋อเหรอโอ้ฟังออกได้เหรอ
มันร้องไงนะลองลอง
ใช่ โอเคต่อเลย
ให้แค่เนี้ย
ฮะ เอากลางๆ
อีก
เหมือน
หน่อย
นิดนึง
ขี้บ่าเลยอ่ะ
กลางๆ intro นานเกิน
ได้ไหม
เหมือนคิด
เอากลางๆขอกลางๆ
ขอกลางๆขอกลางๆ
อ่าแป๊บนึงเกี่ยวกับ
ขอกลางๆใช่ไหม
ในตู้เราก็ไม่ไม่ได้มีอะไรเยอะนะคาเมนไรเดอร์ต้องจำแบบเป็นภาพในความทรงจำเอาเอง
อืมน่า
ใกล้จะขึ้นใกล้จะขึ้นท่อนฮุกแล้วอ่ะขอท่อนฮุกหน่อยใกล้จะขึ้นท่อนฮุกแล้ว
โอ้โห อื้อหือ
คุ้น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 น่าจะอยู่ในตู้เรา
ให้อีกนิดนึง
เลดเหรอ ไม่ใช่มั้ง
เพลงนี้อาจจะไม่เคยได้ฟังกันนะครับ เพลงของเดนโอ
ว่าอยู่แล้วก็คิดว่าอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
แบบคิดในหัวไว้ว่าเฮ้ยเดนโอหรือเปล่าตอนที่หันไปมองที่ตู้มันคุ้น
ต่อไปเลยนะครับไป
ๆคิบะ
เอา
โอ้โหไวมาก ให้ฟังนิดนึง
อ๋อ
อืม อ่าฮะตั้งใจฟังนะตั้งใจฟังนะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยฟังไม่ค่อยฟังเพลงยุค phase หนึ่งใช่ไหมเฮเซ phase หนึ่งอ่ะข้าชอบฟังเพลงเฮเซ phase สอง
โฟเซ่
โอ้โห ผมที่อันนี้มาแล้วไอ้ไม่ทัน
นี่มันเฮเซ phase สองเหรอข้าชอบฟังเพลงของยุคคาเมนไรเดอร์เฮเซ
ถูกต้องนะครับ
phase สอง
อืมโฟเซ่นะครับตอบ
ขอ phase หนึ่งหน่อยเฮเซ phase หนึ่งไม่ก็ยุคโชวะเลยไปไกลๆเลย
เอ้ยวิสาหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
มันคุ้นคุ้น
ให้นิดนึง
เอ้ยมันเหมือนวิสาแต่มันไม่ใช่
ไปนิดนึง
เอ้ยคุ้นคุ้น
phase
เอาไปกลางๆครับ
phase สอง
ไฟเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไฟ
อืม อ่าตอบฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ถ้าพูดปุ๊บนี่หมดสิทธิ์เลยนะ
เบลดเหรอไม่ใช่มั้ง
เอาเอาตอบยังตอบยัง
อากิโตะเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่อันนี้มัน phase สองเพลงฟังจากเพลงแล้วน่าจะเป็นเฮเซ
เบลดสอง
phase สอง
เป็นหนึ่งคิดก่อน
ให้ตอบคนละ
นั่นก็คือน่าจะเป็นเพลงของ Master Rider Drive
อ่าครับคุณเขาคำตอบ คือ อ่าขอค่าคำตอบ
ไม่ใช่ไดรฟ์
ขอค่าคำตอบคือ
ไม่ใช่ Drive แล้ว
แป๊บหนึ่งคิดก่อน
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
ติ๊กห้า สี่ สามสอง
เอาเวลาเลือก
หนึ่ง
ไม่รู้
โกสนะครับ
เหรอกดเหรอใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
บอกว่าไม่ใช่ได รฟ์ไดรฟ์มันจะเป็นอันนี้ก่อน
มันใกล้เคียงกันใกล้เคียงกับใจ
อ่าแล้วต่อไปนะต่อไปต่อไปครับ
ก็ว่าทำไมมันคุ้นๆเหมือนเคยฟัง
ฟังตั้งใจฟังไป
ฮิบิกิใช่ไหม
คุณเขาหมดสิทธิ์นะครับอ่าต่อไปขอข้าวนะครับ
โซโล่กีตาร์นานจัง เฮเซ phase สองแน่เลยไม่น่าใช่ phase หนึ่งละ
เดี๋ยวสาวคิดคิดก่อน
เพราะว่าเพลงมันดูแบบ มันดูแบบทันสมัยแล้วมันดูแบบ ให้แบบ
อ่าได้ยังได้ยัง
ยังไงดี น่าจะอยู่ช่วงสักประมาณ
เอากลางๆให้กลางๆเพลง
ดิ้นเลยดิ้นขึ้นเลย
<laughs> ดิ้นขึ้นเลย
รู้รู้เลยว่าน่าจะแบบน่าจะแบบประมาณ
อากิโตะ
อ่ะ ยอมแพ้ ยอมแพ้นะครับโอเคดีเคดดีเคด
ฮะ
ละดีเคละ
อืมมีหลายเพลงนะดีเคด
เมื่อกี้คิดระหว่างว่าน่าจะเป็น W ไม่ก็ระหว่างคิวะกับ W ไม่ก็โฟเซ่อะ
เออ ให้คนละคำตอบครับถ้าพูดมาก่อนคนนั้นก็คือหมดสิทธิ์เลยนะห้ามพูดให้มันไม่มั่นใจนะ ต่อไปปุ๊บ มันมีหลายเพลงใช่ไหมงงๆ
เพลง อันนี้เพลงมาไรเดอร์
<laughs> หลอกเล่นเหลือไปแล้วครับ มีการหลอกนิดหน่อย โอ้โหแค่นี้พอแล้วครับโอ้โห
คาบุโตะ
ถูกต้องครับให้แค่นี้เพลงนี้ง่ายมากเลยไม่ให้เยอะ
คาบุโตะไม่เคยฟังเหรอเพลงแบบตึมตึมตึมดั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 ม
อ่าใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหม
เออใช่
โอ้แค่นี้เดี๋ยวลิขสิทธิ์มา
เขาก็
ต่อเลย
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เริ่มมาแล้ว อ่ะเริ่มมาแล้วก็เอาเพลงนี้ไปเลย
ไม่ได้หลอกใช่ไหม
ไม่ได้ร้อง
ไม่ใช่อุลตร้าแมนใช่ไหม
ไม่ใช่ มันจะอยู่แบบไม่ใช่เพลง intro อ่าไม่ใช่เพลง open
เพลงตอนพิเศษเหรอ
อืมประมาณนั้น
อ๋อแล้วเพลงอะไร
<laughs> เพลงของมาสเตอร์ริคินะครับ
ลือคีเหรอไม่เคยฟังเลยอะลือคีอะ ลือคีเป็นเพลงที่ไม่ค่อยเคยฟังเลย ซีรีส์นี้แทบจะไม่ค่อยเคยดูเลยด้วยซ้ำลือคีอะแบบมีแผ่นซีดีลือคีนะแล้วก็เปิดดูอะเปิดดูแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ดูอีกเลย <laughs> ดูแค่ครั้งเดียว
ไปแล้วนะฮะ
เพราะไม่เข้าใจเนื้อเรื่องมันซับซ้อนเกิน ยะอากิโตะ
โอ้โหแค่นี้พอ ไวมาก
มันกำลังจะพูดอ่ะ
อากิโตะเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนจะพูดเหมือนเหมือนเหมือน <laughs> เกือบจะพูดท่อนแบบเนื้อร้องเพลงแล้ว หรือแบบนึกได้เฮ้ยนี่อากิโตะนี่นะ ใช่ไหมอากิโตะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
จะไหลเท้า
ต่อไปต่อไปต่อไป
อ๋อเจ็บตา อ๋อไฟ
ไป เอ้ยไม่ใช่ดิเดนโอ
โอ้โห
อ๋อ
เด็ดโอครับเด็ดโอ
เฮ้ยคืออะไร
ไม่ใช่
ลูกกัน
ขอฟังฟังบ่อยนะเพลงเนี่ย
อ๋อ
นิดเดียวนิดเดียว
ทำไมมันในนี้อ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเพลงหัวข้าวจำเสียงแบบโทรศัพท์ของไฟใช่ไหมที่มันเนี่ยตีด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 ใช่ไหม
อืม มันคุณ
เอาจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ไฟมันเพลงเปิดของไฟอ่ะมันขึ้นมันเป็นแบบ
มันเหมือนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวฟังต่อไปครับเดี๋ยวเพิ่งบอกเลยเดี๋ยว
มันมันเปิดมาแบบตึ้งเลยอ่ะ
เฉลยไปไปเลย
ต่อไป
ดับเบิล
ดับเบิล
โอ้โห
โอ้
เฮ้ยชอบชอบชอบซีรีส์นี้
ง่ายไม่อยู่ไม่อยากอยู่
ซีรีส์น่ารัก
โอ้โห เกือบไปนะฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวคืนนี้ดูดูดับเบิล
ไม่นะเราตอบผิด
เอาไป
บิว
เอ้ยจะบอกเอ้ยก็ชอบบิ
โอ้โห
เย้
วงจะบอก
ถูกไหมถูกไหมถูกไหม
ตอบ
บิวใช่
ถูกต้องครับโอ้โห
ในที่สุดก็ตอบเฮเซ phase สองได้สักที phase สองอ่ะข้าตอบแบบ
กำลังจะพูด
ตอบรัวๆเลย phase สองในที่สุด
อ่ะ
เอ้
ผ่านจนได้ตอบ
ยบิว
ไม่เป็นไร
ได้จนได้
อ่ะต่อไปเลยนะครับ
นี่คือความภาคภูมิใจ
ระวังไป
จีโอ
จิโอ
โอ้โห
ลิ้นใครไวกว่ากันน่ะแล้ว นี่เหรอ
จำได้
ใช่ไหมดูใช่ไหมใช่ไหม
ใช่จิโอ
ฟังบ่อย
จำจำจำ
ถูกต้องครับจีโอครับ
ขนาดยังฟังต้นฉบับเลย ต้นต้นฉบับที่เขาร้องยังฟังเลย
อ่ะต่อไปเลยนะต่อไปเลยนะ
ไม่นะ
เอ็กเซ
เจ
อืมถูกต้องครับ
ฮะ
Except
เพิ่งขึ้นมาแป๊บเดียวเองอะ กำลังจะอ้าปากพูดอะ
ก็มันเป็นเสียงโทรศัพท์แล้วเขาฟังจำไม่ได้
ไม่ใช่โทรศัพท์มันเป็นเสียงเกมเสียงเกมแบบเกมยุคเก้าสิบเหมือนเกมมาริโอติ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยเออแล้วคือ
อืม
คนอ๋อเพลงนี้ขอนข้าฟังบ่อยขอนข้าฟังเพลงมาไรเดอร์แล้วขอนข้าฟังบ่อย เอาเก่าๆหน่อยเอากลับไปนู่นเลยเอากลับไปนู่นเลยกลับไปยุคเลยสมัยอดีตการนั่นยุคเจ็ดสิบ หกสิบที่มีมาสไรเดอร์ตัวแรกโผล่มา กลับไปไกลๆเลยไม่ต้องเอาเอซี
ทำไมล่ะ
ไม่ต้องเอซีกลับไปไกลๆเลยนี่คือความ
อืม
ไม่ต้องเอาเรียว
ท้าทายไงล่ะ
ท้าทายเหรอ
ว้าก็ได้นะ
กลับไปไกลๆเลยเราเกิดไม่ทันอยู่แล้วแบ็ค
โอ้โหให้สักหนึ่งแต้มครับแบ็คถูกต้อง
ว่าไม่เอาเรียวว้าเรียวว้า
เรียกว่าเหรอ
เลยว่ามันมีแค่สองตัวเองคือเซเบอร์กับซีโร่วัน <laughs> โอเคต่อ
ไปนะ โอ้โห
โอ้ไฟ
ไป
โอ้โหถูกต้องครับ intro intro ครับ intro ไวมาก
ก็จำไม่ได้เหรอ
ไม่ยอมอ่ะ
ไป ไป
ไม่ยอมไม่ยอม เมื่อกี้ทายถูกเพราะว่าบอกไปใช่ไหมตอนก่อนหน้าเนี่ยที่บอกมันไม่ใช่เสียงโทรศัพท์แต่มัน
เออนั่นน่ะ
ตัวหนึ่งวีหนึ่ง
เอ
เ
วีหนึ่ง
อ
ออถูกต้องครับโอ้โห
ตัวหนึ่งพูดตัวหนึ่งวีหนึ่ง ขอเอาสักตัวที่เท่าไหร่ก็ได้กลางๆของโชวะ
เบรดเหรอไม่ใช่เบรด
เฮ้ยอย่าพูดนะ
เอ้ยคุณคุ้นมันเหมือน
ไม่คุ้นเลยอ่ะข้าวข้าวไม่เคย
เอ่อถ้าบอกอีกนิดปุ๊บนี่รู้เลย
มันเหมือน
อ่ะอีกนิดนึงนะห้ามพูดมาก่อนนะไปเตรียมตัว
อากิโตะเอ้ยไม่ไม่ใช่อากิโตะสิไอตัวที่มันใช้การ์ดอะ
ริวคิเอ้ยเออไม่ใช่เด็กคุกะ
ถูกต้องคุกะ
ฮาจิเมโยโอ
อันนี้เพลงไทยเวอร์ชันนะ แต่ก็ยังได้อยู่นะครับอืม
มันจะมีท่อนที่มันร้องว่าอะไรไม่รู้อะ
คูกา
กูกะ
ดาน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 า
เดบิเกโนโทเมโต
นานา นั่นเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตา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  เราเอาเพลงต้นฉบับของเขา
โอ้
คิบิกิเหรอ
แค่นี้ก็พอแล้วครับตึ้ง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 อ่ะเป็นเพลงที่มาทำใหม่ ดนตรีใหม่แต่ยังเหมือนเดิม
อืมคิดจะตอบ
อ่ะ
Black อาร์เอ็ก
เลย
Black อาร์ เอ็ก Black อาร์เอ็ก
ถูกต้องครับ
โอ้ เด็กไอ อ๋อ
อืม
เมื่อกี้สตันเพราะว่า มันดูแบบ เพลงมันเหมือนอยู่ในหัวแต่คิดไม่ค่อยออกอ่ะแล้วก็ในที่สุดก็คิดออกแล้ว
เปิดเยอะไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ
ตาตาตา
เดี๋ยวสิครับ
เร็วเร็ว เลือกเพลงเร็วเร็วอยากทายแล้ว วีสาม
โอ้โห อันนี้เทพโชวะเทพโชวะ
นี่แค่ได้จะวันนะไอ้
เพลง
ไอ้
แก่เกินอ่ะอ้าว
ไป
แกเทโชวะเทโชวะเทโชวะ
เอา
X
ใช่ไหมใช่ไหม
X X วี ห้าหรือที่เขาเรียกว่า X เฮ้ย
ถูกต้องครับ
ใช่ใช่
โอ้โหถ้า set up set up นี่ได้เลยที่นี่ โอ้อันนี้อันนี้นี่ง่ายมากเลย ใช้เปิดนิดเดียวนะ เพราะว่าเปิดเยอะไม่ได้นะ อ่า
วีเดียวนะ
อะไรซอน
Amazon
โอ้โห
ขวัญข้าวได้
เพราะว่าถ้าเปิดยาวจะเป็นอย่างเงี้ย
อา ซอน
เพราะว่ามันรู้ไง เอาแล้วนะครับ
ว่าทำไมทำไม
ไม่เปิดทามาตอนกลางกลางเพลงน่ะ ซุปเปอร์วัน
อืมเอากลางๆเพลงเหรอ
ไม่ทันใช่ไหม
เอากลางๆเพลงนะ
เออ เพลงของตัวอื่นนะ
เอากลางๆเลยนะอืมโอเคไป
ฮิบิกิ
เอาละเอากลางๆเพลงใช่ไหมครับ
ฮิบิกิมั้งน่าจะไม่ใช่
ไม่ซีคอร์หรือเปล่า แซด เอ็กซ์ อ่ะ แซด เอ็กซ์ อ่ะ
ถูกต้องครับอื
ซีคอร์อ่ะ แซด เอ็กซ์
ม เอากลางๆเพลงก็จัดไปนะฮะ
เร็ว
ไป
ซุปเปอร์วัน
โอ้โหมันผ่าวันพอดีเลย
อาวัน
หายไปไหนนะครับคุณขวัญข้าวหายไปไหนกลับมาสิกลับมา
โอ้ ย
เอาใหม่
อ่ะ
นะ
โมเอโมโมเอคาเมไล
อันนี้อาจจะยากหน่อย
ดาไม่ใช่มั้ง
อันนั้นมันสกายไรเดอร์ อากิโตะ
โอ้โหน้องช้าจัง
ก็เพิ่งก็มันกองก็มันกองดังอ่ะกองดังปุ๊บอ่ะ
อากิโตะ ถูกต้องครับ
กองมันดังตึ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 งแล้วก็ ยามีคนนะคะ
เอาละครับไปแล้วนะ ตัวหนึ่ง
คาบุโตะ
โอ้โหเทพฟังปั๊บรู้เลย
ก็เมื่อตะกี้อ่ะเพลงเมื่อตะกี้อ่ะ
กำลังนึกอยู่เลย
ไป
ออฟไร
โอ้โห อันนี้
มันเซียนเฟสสองอ่ะเซียนเฟสสองอ่ะ
งง อันนี้งงไปเลย
เพิ่งขึ้นท่อนเองอ่ะ
ฟังปุ๊บรู้มันขึ้นท่อน ดูใช่ไหมใช่ไหม
เพิ่งขึ้น
โอ้โหดนตรีเร้าใจเหรอ ดนตรีเร้าใจนี่ใช่เลยใช่ไหม
ขอเอา
เปิดเพลงได้ชิชินสุเกะเขาเขาล้างรถไงจำไม่ได้เหรอ
อ๋อ ก็พระเอกล้างก็
อ่ะชินสเกะเขาล้างรถเหรอ
ก็แค่พระเอกล้างรถเฉยๆไม่มีอะไรหรอก แล้วก็เอาตัวต่อไปมาตัวต่อไปมาแล้ว มีคนเดินบนถนนใช่ไหม ซึโซเซ่
โอ้โหดูดู
โอ้ มันเสียงเสียงเข็มขัดมันคุ้นมากเลยอะ
ถูกต้องครับ
ก็ก็แค่ก็เสียงจรวดไงกำลังจะปล่อยจรวด
เออ ว้าว
โอ้โหอันนี้
กำลังปล่อยจรวด
อาจจะมีซ้ำๆอันเดิมนะแต่ก็จะเราดูว่าถ้าวนมาได้ไหม
ไปสู่ อวกาศ
เราคุณทำท่าผิดอะ
เออ ไปสู่อวกาศ
เรดเหรอ ไม่ใช่
ไกมุ
ถูก
ก็เมื่อกี้พูดอะเพลงมันพูดให้ฟังไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
ฮะ
สาววนมาให้รอบนึงนะ
เอาเพลงใหม่ๆไม่ต้องวนเอาเพลงใหม่ๆไม่ต้องวนแล้ว
อืมอืมอืม
คาบุโตะไง
ใช่คาบุโตะ เอ๊ะเพลงนี้ไปยังนะไม่แน่ใจ แต่เราไม่บอกต้นเพลงครับเราจะเอากลาง
เบส เบสเบสเมื่อกี้เพลงเบส เบสขึ้นต้นมารู้เลยเบส
ๆถูกแล้ว
เมื่อกี้ขึ้นต้นมาแบบ
โอ้โห เลยเลยเลย
แบบขึ้นมาเลยหัวแหลมๆมาตัวหนึ่งอ่ะ
อินมา อะไรผิดผิดผิดเอง
อ่าเพลงนี้นะครับ บอกเลยว่าอยู่ท่อนกลาง ไป
ดับเบิล
โอ้โหถูกครับอืมได้ไหม
อากิเนโนกานาจาระใช่ไหม
จำไม่ได้เหรอ
จำได้แต่แค่แบบ เพิ่งขึ้นมาแค่แบบ เงี้ยเพิ่งขึ้นมาไม่ ยังยังลำโพงยังไม่เต็มเสียงเลยอ่ะ
อย่างนั้นได้เหรอ
เฮ้ย ทำไมกันนะ
เอาเซเบอร์หรือซีโร่วันก็ได้นะ
ทำไมกันนะ เอาขอซีรีวันก็ได้นะ
ง่ายกันไป
ซูเปอร์วัน
ไม่ถูก
อ้าวไม่ใช่
สตองเกอร์
เออนั่นแหละ
ถูกต้อง
ทำไมถูกจังเลยอ่ะ
ว้า
คาเมนไรเดอร์
เป็นไร ซูโร่
โอ้โหท่อนกลางๆก็ยังได้เนาะ
ไงตั้งเยอะไง
อ๋อยัง อ่ะอันนี้ครับตัวสุดท้ายนะ โอ้ตัวสุดท้ายเอายากๆหน่อยแล้วกัน
ว้าว
แบบยากสุดเลย
นี่คงเลื่อนไปไกลเลยใช่ไหมเนี่ย
อืมเอาแบบ
อ่า
ไม่รู้เลยนะ
ห้ามนะนะนะ
ผมจะเปิดให้คุณแค่สองวิ นะฮะ เขาแล้วก็จะเปิดตรงกลางด้วย ไป
ซิโรวัน
Zero One
โอ้โห คุณเขา ไวกว่า
ตอนที่
โอ้โห
ท่านประธานไปหาอิสึมั้งคิดว่า
โอเค
โอเค ใครได้คะแนนเยอะกว่า มาดูเร็ว มาดูเร็ว
นี่เขาไง ไม่เขาตาตาเยอะกว่า
เหรอขอดูหน่อย ดูสกอร์หน่อย
ให้ตัวสุดท้ายไหมตัวสุดท้าย
อ๋อเอาตัวสุดท้ายต่อ
ตัวสุดท้ายนะ
นี่สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดใช่ไหม
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
เอาตรง โอ๊ต
ถูกต้อง โอ้โห
ไม่เคยฟังเหรอ
โอเคจบแล้วครับ
อืม <laughs> ตอบไม่ได้จนได้ ตอบไม่ได้จนได้ ไม่นะ
ทำไมคุณไม่เปิดเพลงเซเบอร์ให้ฟังอ่ะ
อ่า
ขวัญข้าวได้สิบพี่เขาได้ยี่สิบสอง
ผม
ว้าว
ว้าว
ปรบมือ ทุกคนปรบมือทุกคนปรบมือทุกคนปรบมือในที่สุดก็จบแล้ว อ้าเหนื่อย ใช้สมองเยอะจังความจำ
ตอนจบ
โอเค โอเค ก็จบเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฮะ มีอีกเหรอ มีอีกเหรอ
ขออีกหนึ่ง สุดท้ายให้กลางๆ
เซเบอร์
ถูกต้องโอ้โห ไวมาก
กำลังอ้าปากอ่ะ
โอ้โหเลยเดอร์ตัวใหม่ล่าสุด
ไอ้ลมลมที่เข้าไปในปากอ่ะกำลังจะพ่นออกมา อยู่ที่ลำคออยู่เลย ยังไม่พูดเลยเออโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกด like กด share กด subscribe นะครับผมอยากให้แบบมาทำอะไร ก็คอมเมนต์ใต้นี้นะครับผมแล้วก็อยากให้คุณเขาไปรีวิวตัวอะไรอีกนะครับผมในตู้นี้ทั้งหมดนะครับผมก็คอมเมนต์นี้ได้
ถูก
ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม
ถ้ามีคนดูมากกว่าสามร้อยคนเราจะมาทำคลิปอนิเมะกันสัญญานะ
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม แล้วก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย